ให้เขา
ว้าว
เรียกเธอว่า
ชุดนี้วิบวับมากเลย สวยมาก
เธอสดใสที่ฟ้ายิ้มให้ด้วย ไปได้สวยขอให้รวยสมรักกับคนเหมือนตัวอย่างคือวันอาทิตย์หัน แน่
มาแล้วจ้า
แปดปีแปดฤดูกาลศิลปินเก่าเฮาก็ยังอยู่ครบทีมศิลปินใหม่ปีนี้มาหลายพระเอกใหม่นางเอกใหม่สลับสับเปลี่ยนรับใส่พี่น้อง
เปลี่ยนชุดมาแล้วค่ะ เปลี่ยนชุดเป็นชุด ชุด เหลืองวิ่งวิ่ง พร้อมออกเตย
อาจสิมวนหรือมวนบ่พ่อนั่นขึ้นอยู่กับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำวันนี้มาขอเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนของพี่ของน้อง
พร้อมออกเตยอีกช่วงหนึ่งนะคะพาพี่น้องมวน
สนับสนุนเบิงแย่งคงเส้นคงว่าคือเก่ามายามใดก็อบอุ่นทุกเทือจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่น
กับหมอลำใจเกินร้อย หลายคนเข้าใจว่าหมอลำใจเกินร้อยนี่เป็นจังหวัดหมอลำอยู่ร้อยเอ็ดนะฮะอันที่จริงแล้วหมอลำจากจังหวัดมหาสารคามแต่ใส่นามว่าหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่านะครับ
ค่ะ
ขอพี่น้องมีความสุขหลายๆ อนุโมทนาบุญกับอีพอยแม่ผู้กินผู้ท่านทำบุญหนาห้านหนาเวทีน้ำกัน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินบ่บกจกบ่ลงค้าขายร่ำรวย จับหยังใบหยังให้เป็นเงินเป็นทองเว้าอันใดก็ให้เป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋าทุกคนเด้อสาธุ
เก้าสี่เด้อ
ใส่ขอเสียงคนสิถือเลขวันที่สิบเจ็ดเนจ้า ได้ตัวใดก่อน
เก้าสี่
ห้วยบัตรคอยคือได้ศูนย์แปด
ว้า ศูนย์แปดแล้วคนนอนน้ำเมียอะไร
เอา อยู่ได้ด้วยความหวังเนาะไอ้โชคดีอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับมวนกันต่อกับคอนเสิร์ตแอนอรดีจ้า